โอ้เป็นไงพี่ อันนี้หนูอาจารย์
บ่ได้แต่ว่ามันเป็นหนูอาจารย์
หนูอาจารย์
อย่ารอเอา
ถือกินบ่นอ
คือพุทธตกสางละ
ฮะ ถือกินบ่
แนวใดอีกเนาะบาดนี้เนาะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ปลาดำเหล่ามา
ทางนี้ก็มีนะปิดประจำหมู่บ้านคือกันนะครับทางนี้ก็ได้
นี่คือกัน แต่ของไปยิ่งเด้อนี่เด้อยิ่งเองเด้อนี่
เดี๋ยวกินตำทั่วตัวบัดนี้
ไปหาอยู่กินเนาะพี่น้อง
นี่ครับ
เออ
ไอ เอฟ ซี
อาจารย์
กินหัวนี่ อาจารย์ก่อน ได้
โอ้ผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าพี่ใจครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ผม
สวัสดีครับ
มาขึ้นเป็นในสไนเปอร์
นี่นะ
เฮ้อ อาจารย์
นี่เลย
เฮ้ยเปิดมาอีกแล้ว
เมื่อคืนนี่ช็อตแรก
ตามนั้นเลยเนาะอาจารย์
ครับ
ช็อตแรกให้พี่น้อง ขัวสู้พี่น้องกินแต่เมื่อคืนนี่
ครับ
บาทที่นี่บาทนี้ว่างเลยพี่สุดใจ
อันนี้ อันนี้สิเป็นช็อตสองตอนเช้าครับ
กินเศร้าเนาะพี่เนาะ
ครับผม
เศร้า
เป็นเช้าอันนั้นเป็นหนูของอาจารย์
ไปยิ่งมา
หวดมา
ครับผมครับคือช่วงนี้ <laughs> ช่องถือไปเลี้ยงพี่น้องไปท้ายตอนยิ่งว่าไรเลย
แม่น
เออ บัดนี้ก็สิลกขนเนาะพ่อเนาะ
ครับ มันเหนียวสิลกคนตัวครับมันเฮ้ยจี้ติ
จี้กับจี้
เอ้าจี้ก็จี้
ครับโอ้พ่นเลยบ่พ่อตัวซ้ำนี่
บ่ได้ดอกอาจารย์เอาปืนยิงแล้ว
โอ้
ได้จ้า
<laughs> ใส่แตกไว้แล้ว
แต่ว่าแล้ว
ใส่ใส่ทะลุหมดแล้ว
อืม
กับ ช่วงนี้มันก็ยิงบ่ได้เนาะ
ครับ
ก็บ่อยากให้เห็นภาพรุนแรงแหละมันจังไดบุ
ช่วงนี้อาการไม่ค่อยดีมันได้พี่น้อง
อาการบ่ค่อยดีปานใด
นี่แหละพี่น้องผู้ใดอยากเห็นอาจารย์ ร่วมมาแล้ว
ครับ
เป็นโดนที่พ่อกัน
มาแล้ว
โดนๆพอกันเท่านึงพี่น้อง
ครับ
มันก็ยากหลายอย่างยากตอก
มันนี้มันร่วมมาพอกันอยู่เครื่องทางเลยอาจารย์
เครื่องทาง
ครับระหว่างย่างตลาดกับ
ยางตลาดกับ
บัดดอนดู
บ้านดอนดู
อาจารย์อยู่ขอนแก่นเลยมาเจอกันอยู่นี่
ขอนแก่น มาเจอกันที่นี่ ขี่รถตรงมาฮอดยางตลาดกันแรกพวกนี้มาจากสารคามกับตึ๊บนี่
นี่พี่น้องมันนี้อยู่ข้างหากินข้างทางเลยเด็กหัวมันก็หนูกับติดอยู่นี่แหละ
นี่ละ ตอนนี้ก่อไฟ
สร้างไฟ
สร้างไฟนี่สร้างไฟโดยตรง อันนั้นสร้างหยังเนาะสร้างถอน
สร้างถอน
สร้างลื้อถอน
สร้างลือถอน
เออ
จุจับหนูได้บัดนี้
ผมว่าผมแล้วหรอบ่
ครับผมแล้วหรอครับผม หนูตัวนี้คืออ้วนทักท้อง
โอ้ยคือมัน
เมื่อยางของเลยครับ
ใส่อ่องลองอยู่
บ่นี่สิ สิปิ้งกินกับตำบักถั่วเนาะพี่สุใจเนาะ
เมียนครับ
ครับผม จำแบบ
ผลแล้วไฟย่างยิ่งมาขึ้นพี่น้องเบิ่งขาเพิ่น
คุณแหละ
เป็นโปลิโอแล้ว
ไฟนี่ไฟกองเชียร์ดีเด่นได้เนี่ย
กองเชียร์ดีเด่นอีกแล้ว
โอ้ ออมก็ออม
แผนกเลือถอนนี่แผนกเลือถอนเนาะพอปลอมแล้วแผนกเลือถอนเนาะ
ปิ้งกับปิ้ง ครับ
สายโหดเนาะ
ปิ้ง
คั่ว
เลือถอน
กับปิ้ง
ที่พ่อมัน
ย่างเนาะ
ครับคั่วนี่ครับบัด ปิ้ง
คั่วกับคั่วอยู่หมองนอนนี่แหละพี่น้อง
แม่น
เอ้ย
พูดแล้วเนาะกินอยู่นี่นอนนี่เนาะ
เดี๋ยวมือรุ่นมาแก่ตัวไหม
สมตั้งแคมป์
แม่น โอ้ พอปลอมช่วยลุกขึ้นเนาะแล้วแนว ล่อเนาะ ถึกกินเนาะ
<laughs> เอาเราล่อน้ำยาล่อ
เออนอนนอนมุงเมียเนาะแผนกเลือถอนเนาะ
เออ
ถือกินผลเป็นกันเหรอครับ
บ้า เคยรับมีดวะพ่อปอม
ครับนี่แหละมือสังหาร
รับจ้าง
ครับรับจ้างรับครับผม จ้างรับ
คักอยู่ว่าบรรยากาศ เย็นสบายบ่
ดีเลยดีปะครับ
ดีบ่คักลมน้อยๆโอ้บ่น้อยดอกเมื่อคืนก็ลมแห้งอยู่ เพราะหนูมันเตือนบ่ได้ยิงหนูล่ะ
ผมมีหมองนอนผมมาขึ้นกับเขาในโกดังเลยเหรอ
เดี๋ยวเขาโกดังแล้วเนาะ
ว่าสิเขาไปนอนนี่ อาจารย์กันนั่นมาอุบาท
มื้อนี้เขาสิ
ใกล้เคียงกันเด้ล่ะ ต้นเข้าไปผมกับมาเพิ่นนี่เด้
แม่นบ่
แม่น
เอามันหนูมีลูกหามเลย
มัน
กินได้กินดีเพราะมันบ่ออกหูมาง่ายเด้อ
มันยิ่งอยู่ดงหญ้าบ่
อืม
แม่นดวงยาครับยาไว้ขาวครับ
กินได้สะใจแต่ว่า
เออ
ใครอึ้งลืง
กินก็กินเนี่ยแต่ว่าไอ้นี่แม่อึดตายอึดตายอยากมาใส่วะ
เขาก็กินมันขึ้นเหรอ
เออกินขึ้นได้บาทเนี่ย
มือมือ
นี่ แต่ผมกลัวผมบ่ให้มันตึก
นั่นเด้
กี่ถึงเงี้ยหรอกแล้วแล้ว
นี่เด้นี่นี่ล่างนี้นี่นี่เด้
อ้าว โอ้
เบิ่งดีๆเด้
มึงดีๆเด้
จุ่ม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 
จุ่มจุ่มเออ
เออ
ยิ่งกับยิ่งขักยิ่งแนวบ่เด้อ
เว้ย บ่ยิงคักปานนั้นดอก
นี่จนตายไปเลยวะที่
ยิงจนตาย
เอาครับมาแล้ว หนึ่งตอน ด้วย
เอาทานซะอีกบ่
พอแล้วทาน
อย่ามันอย่ามันนั่นเด้
แห้งไหลไหมดิ
ทานพอแล้ว
เขามีหีบไปเหรอ
หีบเขาก็ไปพาวค่ะเดียว
ไม่สิเปียวตะเกียงนี่ในบ้าน
พาวหรือสิ เอาตะแกรง
แล้วถ้าว่า
มันบ่มีไม้ไผ่ไม้หยังเนาะเขาก็ต้องเอาตะแกรงคือว่า
โอ้ยนี่หนูถึกตัวนี้แม่มีวันหำ
ปวดมัน
นี
มึงรถ
่
จงให้เด้อมันจงให้ไว้เนี่ยจะไปขวดออกเบิดเด้อ
ไว้แล้วครับ
ใส่นี่ว่าหำ
นี่ล่ะหำ
นั่นนั่นหำ
นี่หำหนู
หำก้นไหม
หำคนบ่ออกมาดอก
<laughs>
หำคนบ่มี
อืม
คั่วแล้วแล้วเฮาบัดนี้ครับ
แม่นครับผม
เฮาสิหมักย่างแล้วพอเนาะ
แม่นเฮาสิย่างเด้ครับบัดนี้ ย่างเด้อครับบ่แม่นจีเด้อ
ย่างก็ต้องใส่เครื่องจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นต้องใส่ตัวครับ
ขาดบ่ได้ขึ้นโน
โนะใส่เข้าไปครับผม
ว้าว
โอ้
แซ่บ
เสียบเสียบวื้อ
แซ่บวื้อ บัดนี้บ่ระบือ
บ่ระเบ้อ
ใส่เข้าไป
ครับ คันมันบ่คักก็สมมุติสะควันมา
จัดไป ต่อไปก็แม่น
เทคเข้าไปนำกันอีก
ปลาร้าฮอก
ปลาฮอก
ใส่นิดนึง
ครับ
จังนัวเนาะพอเนาะ
แม่นครับ บ่ใส่แต่ข้าวคั่วละบ่มันลาบกับผม
เข้ม
โอ้ยเข้มเข้มหมูเศร้าตัวเนาะ
<laughs> โอ้
เข้มเท่าไรบอกกันใส่นี่ เอา นี่แหละครับส่งส่งของกันจังน้อยกันเด้อครับ
ส่ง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 
โอ้เอาสิบต้น
ชิมมาได้ชิมมาได้
สิหมดเลยวันนี้
ชิมมาได้ชิมมาได้พี่น้อง ผมเนี่ยขอนั่งไปพ่อ
ครับเขาแล้วครับ เอาเอาบ่ได้มักไว้หรอกบ่มันปลาแดก
อืม
มันจะปิ้งเลยครับมัน ปิ้งมันเป็นโตเป็นตนจังซี่
เฮายังล็อกพ่อ
หืม ล็อกไว้เลย
ล็อกไว้เลย
<laughs> นี่แล้วใบตะไคร้ของเขานี่แล้วมันตัวสุดยอดมันน่ะ
จับซอยป่ะพ่อ
ครับ
จับซอยกันป่ะ
จับอยู่ครับ ซอยอยู่ครับ
ครับพี่จับซอยกัน ตื่นเช้ามาเนี่ยยิ้มไปนี่
ยัง
<laughs> พี่น้องเพิ่นว่าพี่เสียใจคือบ่ค่อยยิ้มเพิ่นเป็นเสือยิ้มยากพี่น้อง
ไอ้เสือยิ้มยาก
เสือยิ้มยาก
มาลักกินของกันก่อนเด้อหมูท่านสุกอยู่ <laughs> แต่แต่เนาะ เบา ผู้ใดกินหัวเด้อ
ผู้ขั้วกินขี้
ผู้ว่ากินชี
<laughs>
<laughs> เอาหนีไปบ้านนี้เดี๋ยวจะเอาไม้มัด โอ้ย ผู้ใดผู้อุบาทอุบาท โทษเด้อครับ
นะพี่เอาไว้นะ
ทางนี้ก็มีนักบิดประจำหมู่บ้านนี้กันนะครับทางนี้ก็ได้
นี่คือกัน
<laughs> นี่มัดแล้วครับบัดนี้
ไพ่เฮาคืออยู่ต่ำแต่พ่อแต่งสิแต่งเยือนบ่
แตงอยู่ครับ
เขียนเข้าไปพี่น้อง เออ
เขาเรียกมัด
พ่อปอมนี่
โอ้เป็น
ไปเอาชีวิตตัวรอดอยู่ในป่าได้อยู่เนาะเนาะพี่เนาะ
ได้
บ่ให้บ่ให้เอาหยังไปจักอย่าง
โอ้ย
โอโนะได้บ่
เกียร์
เออนั่นน่ะ
โอโนกับเกียร์เนาะ
เออแม่น
เคยไปหาเคย
กับมีดเนาะ
เคยไปหากินเราได้มีดกับบ่มีหยังกับบ่มี
แม่น
ได้ใส่บักหอยเราปาดปลา
มี หอยปาดปลา
หอย ผมมาสั่งก็ได้สังกะสีห่าง
อื
เทียบ
ม
คั่วปลาคั่วหนูนี่ เพราะ มันไกลจากบ้านหรอไหมเขาจะไปเอาใส่มีดมาสั่นน่ะ ใส่ตัวนั้นล่ะโอ้คมดีนะ หอยจิบจี้ครับ
เฮ็ดเป็นซ้อน
แม่นครับสอนก็ได้ บ้านจังนึงก็เอื้อนว่าบักหอยแตก
เนาะ
เอ้ยเอื้อนไปทั่วทิพย์ทั่วแดนนู่นน่ะ
ก็แม่นอีหลีเด้ <laughs>
<laughs> เมียนลีเหรอ
แม่นอีหลีเด้
เอาครับบัดนี้โอเคครับผม
ไป
เขาจะเริ่มย่างเลยครับบัดนี้
เริ่มย่างมันเขาสีย่างจังเลยพ่อตั้งตั้งฐานบ่
ต้องตั้งตัว
อาจารย์เป็นไงครับ
โอ้กำลังเหลียงอุยหุยครับ
โอ้ เหลืองอุ้ยหุย หน้าคนบ่เหลืองอุ้ยหุย
แมนครับ
<laughs> จะความไปยิ่งเด้อนี่เด้อยิ่งเอียงเด้อนี่
หิว เหลียงอุยหุยหนาเหลียงแล้วครับหิวเขาแล้วครับ
เนี่ยพี่น้อง เทพตอกจัดให้ แต่ว่าบ่ได้ไปย่างน้ำเพิ่นเนี่ยพี่น้องบ่ได้ไทยเนี่ยพี่น้องเบิ่งเพราะว่ามัน
ว่าจะทายมันก็ถือว่ารุนแรงเนาะ
รุนแรงครับรุนแรงรุนแรง
ให้เห็นทั้งสี่แล้วครับ
ครับเมื่อข้างพุ่นก็อาจารย์
โอ้ทางนี้ยังสีเหลียงคักว่ะ อุยหุยเลย เอ้ย เบิ่งรอพี่น้องเบิ่งรอด
เสีย สุดยอด
น้ำลายไหล
เดี๋ยวจังไว้เนาะอาจารย์เนาะ
อื่นน้ำลายครับอีกอย่างน้อยครับ
นี่
โอเค
พี่น้อง ขาดบ่ได้แล้วก็คือ
ไม่ได้ไปยาม
วันนี้ตำทั่วนะพี่เนาะ
ตำทั่วครับพี่น้อง
ครับ
มีโอโน
อยู่เนาะ
มี ปลาเหาะ
โอ้โหมันสิเสียโทรศัพท์ไม่ดี โอ้โหโหโห
โน
เอาซ้ำนี่ล่ะ
ปาด ผมวิเศษขึ้น
<laughs> ฟงวิเศษ
มือสั่นตีครับ
เอา
เกม
เชฟเชฟว่าได้ปาดนั่นมีดมีด
ว่าตอนนี้ปลาอยู่กับเข้มแล้ว
เข้มไหนเข้มดี
ครับ อืม มันก็สิเป็น มักเจเลน
มะเขือเครือ
มากเดียวกันแหละแต่ว่าอื่นคนละซื้อ
เป็นได้พ่อเยี่ยมบ่มานี่
เยี่ยมครับผม
เยี่ยมไหมจังเลยพ่อเยี่ยม
เยี่ยม จังซี่
เบื้อ
เยี่ยมมาก
เยี่ยม เยี่ยมเบิดไปขวดไงแล้วพี่น้อง
ครับ
น้ำยา
เจ้าพนักงานไรไกลบ่ได้อยู่
โอ้
มือนี้คุ้มมือนี้
ลมลุกคุกคันว่าสิได้
เด็กไก่
ไก่กับห้องก็บ่ได้เอาไปขาไปแจงหยังหรอก
เนี่ย
ว่าจะเอาไปเลี้ยงไปหยังไว้นะอยู่นี่อยู่ผู้เดียวบ่ล่ะ
ครับ
นี่พี่สุดใจยั่วได้พี่น้อง
ก็ได้แล้วเด้อ
ได้ยั่วบ่ปีหน้า
ได้แล้วพี่น้อง ให้ยั่วนะเอายั่ว
หวานเย็น
นี่เด้อครับ
เออ
ไอ้ เอฟ ซี สิได้เบิ่งไอ้ ได้เบิ่งหยังเนี่ยยามบ่วงหนูเด้เนาะ
ยามบ่วงหนู
แต่ว่าไอ้ สิ่งที่โหดร้ายคืออาจารย์นี่
ยิ่งหนู
ยิงหนูแต่ว่าให้เบิ่งแต่ตอนเอามา
ครับเพราะว่ามันมันช่วงนี้เพิ่นบอกว่าอย่ารุนแรงเพิ่นว่า
แม่นครับแม่นๆ
YouTube เพิ่นว่า อยากไปโอเคบ่ซิมซิมซิมพี่ซิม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 
โอ้
โอ้หอมหอมหอมแล้ว
ออกมาพ่อพ่อพ่อออก
ครับ
เอามา
มีท่านเสียอยู่เนาะ
ซิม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 
นี่ครับ
อุ้ยพ่อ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 พี่พ่อ มันยกรู้พี่น้องเพิ่นเบิ่งกันสุกแล้วนี่
พี่น้องปะ
สุกแล้วครับ
เดี๋ยวสิ นี่ตำตัว เอาบาท
สวยพ่อ เบิ่งข้างผลกันนะ ป๊า
โอ้ย
ดถูกพี่น้องยกขึ้นมาแล้วพ่อโซ่โซ่โซ่
ครับผม
ย้อนเสียงย้อนเสียงย้อนเสียง ย้อนเสียง นี่ เฮ็ดจังได๋ครับบัดนี้สุกเหรอ
สุก สุกแล้วไปกินตำถั่วตัวบ่เนี่ย
ไปหาอยู่หากินเนาะพี่น้อง
อืม
พ่อปอม
ครับผม
อาหารว่าง
นี่จะถ้วยเบ้าครับผม
<laughs>
ท่านมีอย่าง
อาหารเดี๋ยว
เออ
กินเยอะกันอยู่
นี้ออเดิร์ฟออเดิร์ฟคืออาหารว่าโอ้บ่ว่างเลยบัดนี้
พี่น้อง
มาแล้วครับสว่างแล้ววันนี้
เดี๋ยวมันปวดแล้ว
นี่เป็น ฝีมือของอาจารย์เด้อครับ เทียบตอกเขาเจ้า
เทียบตอกจัดให้มาขึ้นพี่น้อง
แต่ว่าท่านสั่นหนูแลนเขามาบันซุ่มมาเลยแม่โอ
ให้ซิมก่อนเด้อเนี่ย้
ย
ซิมตับเหรอ
แม่นครับ
เอาผู้หาผู้หาผู้หาให้
นี่ครับบัดนี้
แต่จงไว้ตามมือกล้องอยู่
ครับผม
หูจักว่า ตับตับ
เออ
อืมโอ้
ตำถั่ว เออ หางก็บ่หดกันดิ
บ่หดตัวบ่หด
อืม หางนี่ยังหด
จังอยู่เลย
อืม
เอาบาทนี่ นี่ครับ สามศูนย์นิ่มๆ เลี้ยเหียบที่แบงค์อ่ะ
<laughs> ปากลิ้น
เลี้ยเหียบแล้วมาครับ
สายสม
ผู้บ่กินหนูเฮาก็มีอาหารเสริมให้อยู่ จะขาได้แบงค์
อ้อมไหมครับอาจารย์ ผมมีการห้าม เนี่ย
แม่นติ
แม่นครับ
แม่นเต็มหมดเลย
เพราะผมต้องเอาหัวได้เนาะตะเกา
แม่นแม่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วันเดียว
ยัง เพราะผมต้องเอาหัวได้
มันเด็กยำหัวหลังนี่เสียบ กินหนูบ่ได้กินหัวก็ซ้ำมาเว้าเนาะ
ไม่แม่นอยู่บ่
โอ้ย เธอไปตัดกินกองโจโก้อยู่ป้าด
ไปสิให้ เอาให้เราเราสิเกียดนะเรามักไหนเอาให้เราเอานั่น
เออครับมักอยู่ครับ
มามาตัววะ
กินน้ำเนี่ย
มาครับ มักส่วนไหนเอาเลยส่วนนั้นครับ
จำหัวครับตำทั่วมันกันนะ มันตั้งถือกันครับ
พอพอเพื่อนพี่น้องกินของครับผม
ครับผมหมูทั้งอื่นอยู่ครับผม
อืม
มาเด้อครับพี่น้องห้องมันนี่ก็ได้มากินข้าวกินน้ำกัน ว่าเมื่อคืนนี่ก็มา ปิ้งหนูกับอาจารย์ครับมื้อนี้เพิ่นก็ จัดมาทาละปิ้งสามเลยครับมื้อนี้
มาหันแล้วครับ
จัดตามคำขอ
เขาจะเอิ้นว่า เทียบตอกนี่ครับโอ้จะเป้า
โอ้
ห้ามกันไว้อยู่
สกัดดาวรุ่งมาเนี่ย
โอ้ เกลียดเด้
ครับ
สกัดดาวรุ่ง
กินต้องกินหัวดิ
ผู้น้องลาได้กินตับ
ว่าอืม
นั่น
น้องลา
เนี่ยหัวหนูครับอาจารย์ตัดถิ่มตัวนั้นโอ้ผมจะได้อยู่ว่ามันจะกระตาหนึ่งเลย เบิกหัวหนูไหม
โอ้เสียงยำหัวไหม
อืม จำแนนนะครับ
โอ้บรรยากาศตอนเช้าเย็นไปดีครับพี่น้อง นอนนี่น้ำกันครับเมื่อคืน
ครับ
นอนนี่ครับนำนี่เลย
น้ำก็บ่แต่ว่าบ่อาบทุกคน
อย่าเบ้า
ไม่มันบ่ได้บรรยากาศตัว จังน้อยกันแม่ให้แดดออกกันแม่ค่อยอาบ
เป็นอมตะ
อืม
อาจารย์กินคำตัวเบิ่งนะครับผม
ครับผม
ให้เขาคำตัวได้เอา
โอ้ ตับก่อน
ครับพี่น้องโอ้ คนเฮาไปใส่มาใส่ก็ต้องกินข้าวกินน้ำที่เกินเด้อครับ จำจนบ่ถ้วยแตกวันนี้จำ จำในสำนึงเนี่ย ว่าจังได๋กันเอาหัวหนูอีกแล้ว มาเด้อครับพี่น้อง
มันดีเลย
โอ้กินน้ำน้ำกันปิ้งหนู แซ่บแซ่บครับผม
แม่นเจ้
<laughs> กูขายอยู่วะ
แม่นครับเพิ่นเอิ้นพี่น้องพ่อเพิ่นพี่น้องเสาไฟฟ้ามึงสองแม่ครับ
อืม ว่าบ่น่าอื่นนะตรงนี้ กำลังปีนอยู่จะตกใจ บ่บ่เอิ้นนะครับ ครับว่า
ครับผมครับ
สี่ห้าโมงแลงผมยังสิเอิ้น
แอบบ่แอบ
ครับ สัตว์ป่ามันบ่แซ่บก็อยู่บ่ได้แล้วครับนี่เขาเอิ้นมาหมดกู้ขี้แตงทั้งแซ่บ
อืมจังมาครับพี่น้อง
เด้อพี่น้องเอ้ยทุกผู้ทุกคน
ตกงานได้เห็นไหม
เฮ้ย ไปแหลม มันกินปิ้งหนูนะกินแตะปลาได้ออกเจ็ดด้วยเจ้านั่นน่ะ
อืม
มื้อนี้น่ะสิไป
ไปอาบน้ำพุ่นฮะ
ดูเดือดงับพ่อแหลมครับผมโอ้ยเดี๋ยวเอากันน้องน้ำนะครับอากาศแบบ
อาบอาบน้ำจี้พออาบน้ำนี่โอ้พอได้คลิปพ่อไปพุ่น ไปอาบน้ำซี่หาพ่อแหลมขันเอินหาเราเหรอ
นัดกันแล้วครับ
งัดกันแล้ว
นัดกันยุทธายุทธาบ่
ทูกันเว้ยน่ะ ครับ
นัดกันไปทาเลยเนาะ
ครับ
สิสิว่านแหบอกอาจารย์
งั้น ก็บ่อาบน้ำเอาค่อยพอไปอาบพุ่นเลย ชักมือแล้วครับอาบน้ำนั่นละ
หลายมือแล้ว ตกน้ำนี่บ่
ไอ้ต้น ป่าสิบ่งอมติ
ลงไปนี่ผมว่านี่
โอ้
เครื่องนึงอ่ะเขาต้องเลยระบายกิน
ก็ดีเลยเขาจับปลาง่าย
เออ
ตายเบิดป่า
ปลาเงา
นี่แหละฉายาผมจะถึงน้ำบ่อาบ
อันนี้แม่นไฟปลอมด้วยนะ
ครับนี่บ่ปลอม ต่อตายแล้วผมจะถึง
คุณแจน
ตัวตาตัวแทนอืม
ครับ ขอแต่ว่าเขาฮอดหน้าหนาวนี่สิได้เสียสิเก็บฟิล์มใหญ่นี่ตะเกีย
อืม
บ่มีอาบน้ำย่างมันก็สั่งหมูแจ้งแล้วเนาะตีนถีบลงสั่งเลยเนาะ
อืม
อืม
สั่งสาป่าห้องเนาะ
หยาดปาดซี่อยู่ผลง่อมว่ะ
โอ้ยฝดเงาบนหนึ่งเต้นขึ้นฮอดบ่เปียก
มันมันหลาย
<laughs> ก้านขึ้นหลุนอยู่ <laughs> น้ำบ่เข้าตัวตนเลย
หนังไหม โอ้กับเขาวกับน้ำเป็นไง
โอ้
ครับ
พ่อพ่อบอม
เบิ่งเอารถ
ผมบ่เคยมากินข้าวกันตลาดอยู่เทีย
กินแล้วเป็นไง
ครับ เสียบหลายก็เขาอยู่สารคาม
แตบแตบ
เนื้อแซ่บแซ่บมากินกันแล้วกับผม
แม่นเด้อ
นี่ครับมื้อนี้ก็มา ทางบ้านพลอยต้นหรือว่าของไอ้ตัวเฮา เพิ่นก็ อยู่ทางพี่ทางบ้านทางซองเพิ่นก็อยู่คนละหม่องละซองแหละครับก็มากินข้าวอยู่น้ำอยู่พี่ มื้อนี้ก็มานอนทำกันอยู่พุ่นเลยครับทำไปทำมันกินข้าวแล้วเก็บเอาไว้มันนะหามเก็บซอยกันนะบัด
ของไผของมันเดียว
ครับ วันนี้เขาก็
เอา
ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เขาทุกคนเด้อครับ
ครับผม
บ่ว่าลูกว่าหลานบ่ว่าพี่ว่าน้อง หรือว่าผู้เที่ยวไปเที่ยวมา กันกันเรื่องสิล่ะครับ
ครับผม
นี่เขาก็กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วเขาสิไปทางไหนทางใดกะ
คอยติดตามเนาะ
จังหมู่จังว่าอีกกันอีกต่อไปเด้อครับสำหรับมื้อนี้กะกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวสวัสดีครับ